สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมารีวิวลูกอมจิมมี่นะคะ ก็แกะไปแล้วเนาะสีส้มกินไปแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่อร่อยก็เลยต้องกิน ก็สีส้มจะเป็นสีแบบนี้ ก็สีส้มจะรสชาติ ยาซาร่านะคะ เป็นรสนี้เลย เป็นรสนี้เต็มๆเลยค่ะ ก็จะเหลือสับปะรด ลิ้นจี่ แอปเปิ้ล สตรอเบอรี่นะ สตรอเบอรี่กินไปแล้ว ส้มกินไปแล้ว แอปเปิ้ลกินไปครึ่งนึง นะ ก็เดี๋ยวเรามา จับฉลากกินกัน ขอเตือนนะคะ ลูกอมนี้นะคะ ไม่ใช่ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์นะคะ เป็นลูกอมจิมมี่นะคะ ก็คือแบบมันจะมีรสหวานเนาะ เป็นรสชาติแบบ ไม่แบบ ไม่ยังไงอะ ไม่โหดร้าย เออ ประมาณนี้ แล้วก็ขอบอกนะคะว่า อ่า อันเนี้ยนะ อ้ำขายในราคา ห้า บาท แต่ถ้าซื้อสามซอง ยี่สิบ บาท แล้วก็ส่ง ไม่ส่งฟรีรทบนะคะ รวมกับรทบนะคะ รทบ เท่าไหร่ดิ สามสิบ นะ รทบ สามสิบ อี เอ็ม เอส สี่สิบ นะคะ แต่ถ้าใครมีใกล้บ้านก็ซื้อใกล้บ้าน ใครอยากฝากคนที่เป็นเพื่อนอ้ำก็สามารถฝากอ้ำซื้อได้นะ อยากเอาไปชิมกัน อยากเอาไปรีวิวกัน ซื้อที่ร้านอ้ำนะคะ ตอนนี้ก็คือทำร้านใน อินสตาแกรม นะคะ ก็บางครั้งก็จะอาจจะไม่ใช่ร้านเกี่ยวกับเรื่องร้านนะคะ อาจจะเป็นเรื่องแบบมาอวดอะไรประมาณนี้ โอเคนะ อยากอวด ไม่ได้อวดอะไรมากอะค่ะ ก็มาชิมกันเลย เดี๋ยว ขอบอกก่อนว่าถ้าจะต้องการสั่งซื้อ แอดที่ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างคลิปเลย ตามนี้นะ เริ่มกันเลย หลับตา เราจะหลับตาเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์ แอปเปิ้ล ชิมอีก มันรสชาติแบบ องุ่นอะ องุ่นเขียวอะ อืม รสชาติเนี้ย รสส้มก็จะเป็นรสนี้ โอเค สีเขียวถ้าจับได้อีกขอไม่กินแล้วนะ เพราะกินไปแล้วอร่อยมาก เก็บไว้กินท้ายคลิป ต่อ อุ้ย งั้นเอานี้ออกเหรอ ไม่ชอบไปจับโดน สับปะรด รสชาติแย่นิดหนึ่ง แต่ก็ให้ผ่าน ส่วนนี้แย่ มันเป็นรสชาตินี้เลย <laughs> ลูกอมอยู่บน อืม ต่อ อยากชิมลิ้นจี่แล้วอ่ะ <laughs> กินไม่ได้สักที อ๋ออันนี้ ว้าวลิ้นจี่ อืม อุ้ยสตรอเบอรี่ติด ชิมกันเลย ขอชิมครึ่งหนึ่งนะ ชิมนิดเดียวก่อน ครึ่งหนึ่ง อือหือ อร่อย นึกออกไหมเป็นรสชาติน้ำ น้ำลิ้น น้ำโออิชิลิ้นจี่อ่ะ อืม รสชาตินี้เลย มั้งนะ เดา ก็เหลือรสสตรอเบอรี่นะ ชิมนิดเดียวนะ เพราะว่าจะไปกินต่ออร่อยมาก รสชาตินี้ เดี๋ยว บอกไม่ถูกอ่ะ อืม รสชาติลิปสตรอเบอรี่อ่ะ เข้าใจไหม รสชาติประมาณนั้นโอเคนะ อืม รสที่เหลือนะ ก็จะมารสลิ้นจี่ก็อร่อยมาก รสแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่ลิ้นจี่ อันไหนเป็นอันดับแรกแอปเปิ้ล อันดับสองลิ้นจี่ อันดับสามสตรอเบอรี่นะคะ จะกินสับปะรด ให้หมดเลย ไม่อร่อยนะคะ บ๊ายบาย สั่งซื้อก็ตามที่บอกนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้อ้ำด้วยนะคะ บ๊ายบาย